วันนี้ Luxman Thailand นะครับจะพาทุกท่านมารีวิวและทดลองนั่งนะครับและทดลองขับรถตู้ที่ถือว่าหรูหราที่สุดในปัจจุบัน ซึ่งรถตู้คันนี้อยู่ในระดับ Ultra Premium Minivan เลยนะครับนี่คือเจ้า Lexus LM 300h ครับ
นี่เชิดเลยนะฮะ เชิดนิดๆนะครับ
นับเป็นเรื่องบังเอิญของผมอย่างมากนะครับที่ Lexus ได้เปิดตัว LS 400 ครับรถรุ่นแรกของ Lexus ที่เปิดตัวในอเมริกาในปี 1989 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ผมได้ไปเรียนต่อด้านออกแบบรถยนต์นะครับที่ Art Center ผมได้มีโอกาสทำโปรเจกต์การออกแบบรถตู้ของ Lexus เป็นครั้งแรกนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้คาดคิดนะครับว่าจะได้เห็นรถตู้ Lexus ออกมาวิ่งจริงๆแต่ในที่สุดนะครับ 30 ปีผ่านไปนะครับพวกเราก็ได้เห็นรถตู้ Lexus เป็นครั้งแรกของโลกนะครับนั่นก็คือรุ่น LM 300h ที่เราจะมารีวิวกันอย่างละเอียดในวันนี้ครับ
มาดูรูปทรงภายนอกก่อนนะครับ การออกแบบด้านข้างหลายท่านอาจจะคุ้นตานะครับกับรถ Toyota Alphard หรือ Vellfire นะครับ ซึ่งอาจจะยังดูคล้ายกันอยู่นะครับ แต่ถ้ามาดูด้านหน้านะครับ ความแตกต่างจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่านี่คือความหรูหราที่ถือว่าเป็นที่สุดแล้วครับทรงด้านหน้านะครับที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่เด่นที่สุดนะครับของรถคันนี้นะครับ เริ่มจากหน้ากระจังแบบ Spindle Grille ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ทุกรุ่นจะมีรูปทรงลักษณะนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับถึงจะเป็นรถตู้มินิแวนแต่หน้ากระจังเนี่ยเห็นไหมฮะใหญ่มากๆนะครับพร้อมกับการตกแต่งด้วยโครเมียมด้านบนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นเรดาร์นะครับพร้อมกับมีกล้องวิดีโอ 360 องศารอบคันครับพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันเช่นเดียวกันนะฮะกรอบเป็นโครเมียมทั้งอันเลยนะครับเห็นไหมฮะลงไปถึงข้างล่างนะครับสวยงามมากๆนะครับไฟหน้าเขาเรียกว่า Three Eyes LED ครับก็คือ LED 3 ดวงเลยนะครับพร้อมกับ Daytime Running Light ครับเป็นรูปตัว L ครับสีขาวนมนะครับไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ Sequential ครับส่วนไฟตรงนี้จะเป็น Cornering Lamp นะครับเวลาเลี้ยวทำให้เราเลี้ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับถัดลงมาฮะเป็น LED Fog Lamp ครับสีขาวนะครับก็ให้ความสว่างที่เพียงพอเลยครับ เปิดขึ้นมาฮะยังใช้ก้านอยู่ครับนี่ฮะดึงลงมานะครับตรงนี้นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร แบบ Atkinson Cycle นะครับที่เราคุ้นเคยกันดีกับรถยนต์ไฮบริดของ Toyota นะครับมาพร้อมกับมอเตอร์ถึง 2 ชุดนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับซึ่งระบบนี้นะครับเรียกว่าระบบ E4 นะครับหรือ All Wheel Drive นั่นเองฮะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบ Nickel Metal Hydride นะครับซึ่งติดตั้งอยู่ใต้เบาะคู่หน้าครับกับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรครับมาดูล้อและยางนะครับเท่ากันทั้ง 4 ล้อ ล้อแม็กนี่หรูหราสุดๆนะครับเป็นลักษณะโครเมียมเงาวับเลยนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone ครับขนาด 225 60 R17 ฮะ มาดูฝาถังน้ำมันกันบ้างนะครับ รถหรูแบบนี้นะครับ ใช้น้ำมันออกเทน 91 นะครับ หรือเป็นแก๊สโซฮอล์ E10 ได้ครับ ด้านข้างครับประกอบด้วยคิ้วโครเมียมหรูหรามากฮะด้านล่างเนี่ยนะครับ พร้อมกับคำว่าไฮบริดนะครับชัดเจนฮะมาดูมุมมองด้านหลังบ้างนะครับ ไฟท้ายนี่ถือว่าโดดเด่นมากๆนะครับ ไฟที่ว่า LED เนี่ยยาวตลอดเลยนะครับบอกได้เลยว่าสวยกว่า Toyota Alphard หรือ Vellfire ที่เคยเห็นกันนะครับ ด้านล่างนะครับประกอบด้วย trim โครเมียมฮะพร้อมกับตัวทับทิมสะท้อนแสงนะฮะยาวมาถึงซ้ายและขวาเลยนะครับ พร้อมกับมีถ้อยเสียครับอยู่ด้านนี้ครับอยู่ด้านล่างนี่ครับมาดูฝาท้ายกันนะครับว่าเปิดยังไงครับมีปุ่มตรงนี้ครับแต่เปิดเนี่ยต้องเปิดด้วยมือฮะแรงมือฮะเพราะว่าบานใหญ่มากนะครับถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยอาจจะไปตีหน้าคนได้นะครับเห็นไหมฮะโช้คนี่ดันขึ้นมาเร็วพอสมควรเลยนะครับประกอบด้วยโช้คฮะ1 2 3เลยนะครับมาดูด้านในเลยนะครับอันนี้จะเป็นรุ่น 7 ที่นั่งครับด้านนี้จะมีที่เก็บยางอะไหล่ครับตรงนี้จะเป็นที่ใส่ของครับพวกเครื่องมืออะไรได้นะครับและนี่ก็เป็นที่เก็บยางอะไหล่เช่นเดียวกันครับด้านนี้จะเป็นที่ติดตั้งแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ของรถยนต์ปกตินะฮะสำหรับการปิดนะครับก็จะมีปุ่มนี้ครับปิดได้เลยครับจะมีเสียงเตือนนะฮะ ว่ากำลังปิดอยู่นะครับ ไฟท้ายสวยงามจริงครับมีความแตกต่างนะครับจากที่เคยเห็นกันนะครับนี่คือ fog lamp ครับสองข้างนะฮะแล้วก็ไฟ hazard ก็จะเป็นแบบ sequential เช่นเดียวกันครับส่วนไฟถอยหลัง อันนี้คือไฟถอยหลังนะครับ เรามาดูข้างในของรถรุ่น 7 ที่นั่งก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับประตูไฟฟ้า 2 ด้านเหมือนกันนะครับเบาะฮะก็คุ้นเคยกันดีนะครับ7ที่นั่งด้านหลังมีอีก2ที่นั่งนะครับแต่รถรุ่นนี้ครับจะมีที่ปรับนะฮะปรับเบาะครับ เราสามารถเลื่อนเบาะได้ครับ นะฮะมีรางนะฮะและนี่ครับสามารถปรับปุ่มตรงขานี่ได้ด้วยครับ เอาขึ้นลงได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็น VIP จริงๆครับด้านนี้แต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่นี้อยู่แล้วแน่ๆอันนี้ถือว่ายังหรูหราไม่พอนะครับเราจะต้องไปพบกับรุ่นที่หรูหราที่สุดนะครับนั่นคือเจ้า4ที่นั่งครับและนี่คือที่สุดนะครับของรถตู้ที่มีความหรูหรามากที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับมาพบกันเลยครับ เชิญครับ ดูเบาะซะก่อนนะฮะนี่คือเบาะแบบเทียบเท่ากับชั้น First Class ในเครื่องบินเลยนะครับก่อนอื่นนะครับดูที่จับฮะ โอ้โห แค่ที่จับนี่ก็นุ่ม และเนียนมือเหลือเกินนะครับมันอยู่ตำแหน่งที่พอดีครับในการก้าวขึ้นไปนั่งครับ โอ้โห สุดยอด นี่นะครับ คือความหรูหราที่แท้จริงฮะ First Class ของจริงครับ ด้านหน้าครับ นี่คือห้องส่วนตัวฮะ บอกได้เลยว่า นี่คือห้องส่วนตัว private จริงๆนะครับ เพราะว่ามีแผงกั้นนะครับ ระหว่างคนขับกับ ผู้โดยสาร นะครับ นี่คือความ private ลองมาดูกันครับว่าด้านหน้าของเรานี่คือจอ 26 นิ้วอยู่ตรงหน้าผมนะครับ สามารถเปิดได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองซิงค์ดูครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อ iPhone ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ ขึ้นจอกันเลยนะฮะ เอาละครับ และนี่ครับต่อจาก iPhone ของผมเลยนะครับ ลองมาดูเลยครับว่าหน้าจอฮะ ขึ้นหน้าจอแบบนั้นเลยนะครับ มาดู YouTube เลยฮะ นี่คือตัวอย่างนะครับ เปิดช่องยอดนิยมครับ <laughs> ช่องอะไรครับ Luxman Thailand ครับ เปิดกันดูเลยฮะ ว่าจะเป็นอย่างไร ชัดเจนครับ
วันนี้ Luxman Thailand ครับจะพาทุกท่านย้อนอดีตไปในปี
นี่เต็มจอครับ 26 นิ้วนะฮะ
1998 ครับเพื่อไปพบกับรถสปอร์ตสัญชาติไทยครับที่คน
มาพร้อมกับ เครื่องเสียงครับ
หลายคนครับที่ไม่รู้จักครับ
ระดับโลกฮะ Mark Levinson
และนี่เป็นการเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดของรถคันนี้เป็นครั้งแรกครับนั่นคือรถสปอร์ต
นี่คือ รุ่นสีที่นั่งนี้ Mark Levinson มีให้ถึง 19 ตัวครับ สุดยอดครับ โอ้โห เสียงนี่ บอกได้เลยว่ากระหึ่มฮะ สามารถ control ได้จาก หน้าจออันนี้ด้วยนะครับ มี Control Panel ครับนี่ฮะ
เรื่องราวของรถสปอร์ตเนื่องจาก
มาดู Control ตรงนี้นะครับ
เพื่อนของเพชรครับเพื่อนของโตโยต้า
ตรงนี้เป็น ปุ่มล็อกตัวกระจก
นิสสัน Mercedes-Benz
ด้านนี้ครับกระจกสามารถขึ้นลงได้ครับ และสามารถปรับแสงเป็นใสหรือขุ่นได้ครับนี่นะฮะปุ่มใสและขุ่นครับ ขุ่น ใสครับ เพื่อความเป็นและแน่นอนครับในรถหรูหรานะครับต้องมีนะครับและนี่คือในการ Lexus ครับที่ตั้งตามเวลาโลกเลยนะครับถัดมานะครับเป็นแผงควบคุมแอร์ฮะแผงควบคุมแอร์ปุ่ม Control แสง Ambient Light ครับสามารถเลือกได้ถึง 16 สีครับตัวนี้ฮะ สามารถเลือกนะฮะดูนะฮะ เขียวครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับไปได้เหลืองครับชมพูฮะม่วงและค่อยๆฟ้า นะครับ 16 สีครับเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดไฟ Ambient Light นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นปิดเปิด Sunroof ครับนะฮะ Open นะครับ สามารถเปิดกินลมได้นะครับ และก็ปิดก็มีม่านปิดอีกทีนะฮะถ้า ไม่ต้องการแสงนะครับ ตรงนี้เป็นกระจกครับพร้อมไฟนะฮะเพื่อเราจะเช็คผมเช็คอะไรนะฮะซึ่งจะมีอยู่ในรถหรูนะครับ ถัดมาครับตรงนี้เป็น เกะใส่ของนะครับ มีช่องชาร์จไฟนะครับ 1 2 และ HDMI อีก 1 ช่องนะครับ ด้านนี้ก็มีอีกฮะ ชาร์จไฟอีกแล้วครับ 1 ช่อง 2 ช่องนะครับ และที่เสียบหูฟังฮะ และมี volume ให้ด้วยนะครับตรงนี้ ที่วางแขนมีที่วางแก้วครับ ม่านครับ เปิดได้ครับ ลำโพง Mark Levinson ตรงกลางนะครับ และก็ตรงนี้ครับเด็ดมากครับ นั่นคือตู้เย็นนั่นเองครับ ไม่ใช่ตู้แช่นะครับ อันนี้ตู้เย็นจริงๆเลยนะครับ สามารถจุได้ 14 ลิตรครับ ตรงนี้สามารถแช่แชมเปญได้นะครับ
และด้านล่างนี่เป็นช่องใส่ SD card ครับสำหรับบริเวณด้านล่างครับสามารถวางของได้นะครับก็สามารถวางกระเป๋าของคุณผู้หญิงได้อย่างพอดีพอดีเลยครับ
และตรงนี้ครับสำหรับแฟนที่ยังชอบอ่านหนังสืออยู่ครับ ก็ใส่แมกกาซีนได้ครับ ตรงนี้สะดวกมาก และปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มเอนเบาะครับ นี่ฮะเอนเบาะนะครับ เอนเบาะได้ครับ เต็มที่เลยนะตรงนี้ และตรงเว้าตรงนี้ครับ เว้าตรงนี้ก็คือเอาไว้พาดเข็มขัดนิรภัยนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถปรับเบาะนี่ครับเลื่อนมาละ ยืดได้เต็มที่เลยนะครับ เหมือนกับเครื่องบิน First Class เลยครับหรูหรามากจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าบ้างครับ ประตูหน้าครับบุด้วยหนังแท้นะครับ และลายสลับสีขาวสีดำนะครับ พร้อมกับที่ Control Power Window ครับ Lock Unlock นะครับพวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับ ด้านนี้ก็เป็นปุ่มควบคุม Information ของรถนะครับ ปุ่มด้านล่างนี้ก็จะเป็น LTA ฮะ เป็น Steering Assist Active ครับ ก็คือการควบคุมพวงมาลัยนะครับ เวลารถจะออกนอกเลนครับ การด้านล่างนะครับจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control ครับนี่ฮะกดปุ่มตรงนี้ครับ หน้าจอก็จะขึ้นมานะฮะแล้วเราก็กดปุ่มนี้ครับเพื่อ activate มันครับ และสามารถปรับระยะห่างจากรถคันหน้าได้ด้วยครับ มาด้านซ้ายฮะด้านซ้ายก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงครับ volume ต่างๆนะครับ และมีการสั่งการด้วยเสียงครับ และทีนี้ก็เป็นโทรศัพท์และวางโทรศัพท์นะครับ ด้านขวาเป็นที่เปิดไฟนะครับ และด้านซ้ายก็เป็นที่ควบคุมใบปัดน้ำฝนครับสำหรับมาตรวัดนะครับก็เป็น 2 วงหลักนะครับ ที่เป็นเข็มฮะยังเป็นเข็มอยู่นะครับ มีวงที่แบบดูแล้วก็ยังดูหรูหรานะครับ และตรงกลางก็จะเป็นจอเล็กๆครับ เป็นดิจิตอลเล็กๆสำหรับพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยแมนนวลครับ ขึ้นลงครับ เข้านะฮะและออก สำหรับปุ่มเปิดกล้องนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ สามารถกดครับ จอก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องนะฮะจอครับโอ้โหขนาดพาโนรามานะครับ 12.3 นิ้วครับ นี่คือกล้องฮะกล้องหน้านะครับ และกล้องข้างนะครับ มีให้ครบเลยนะครับ จะเป็น Control Pad อยู่ตรงนี้ฮะ เป็น Touch Pad ครับ สามารถควบคุมได้ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็น Map ฮะ Navigation นะครับ เมนูฮะ เลือกได้นี่ฮะ เมนูก็สามารถเลือกได้ฮะถัดลงมานะครับ เป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงครับ Radio ครับ สามารถปุ่มตรงนี้หมุนได้ครับ เลือกช่องสถานีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังระบบเสียงของ Mark Levinson นะครับ นี่คือระบบเสียงระดับโลกเลยนะครับ
Work, you don't gotta go to work.
กระเฮิมนะกระเฮิม
หรือจะเป็นมีเดียฮะถัดลงมาฮะเป็นควบคุมแอร์ครับก็คือ front นะครับ front dual นะครับ และทางลมแอร์ครับปุ่ม แอร์ด้านหลังครับการปรับทิศทางลมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันฮะลมในรถหรือจะ auto นะครับหรือจะลมข้างนอกเข้ามาครับตรงนี้เป็น AC ฮะ ตัวนี้เป็นปุ่มความแรงลมครับด้านนี้เป็นละลายฝ้าหน้าครับ นี่ละลายฝ้าหลังตรงนี้เป็นการตั้งนาฬิกานะฮะถัดมาครับเป็นปุ่มเบรกมือไฟฟ้าตัวโฮนะครับ EV Mode ครับ Traction Off นะฮะและ Eco Mode ฮะเกียร์ก็เป็นปกติฮะถัดลงมานะเป็นที่วางแก้ว2ใบนะครับพร้อมกับเป็นการเปิดกระจกขึ้นลงครับของ partition ด้านหลังนี่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นปุ่มกระจกใสหรือกระจกฝ้าครับนี่คือกุญแจของ Lexus LM ครับก็ล็อก unlock นะฮะเปิดประตูซ้ายเปิดประตูขวานะครับเปิดประตูท้ายนะครับแล้วก็มีเป็น กุญแจครับ เป็นสามารถออกมาได้ สำหรับเก๊ะวางของที่ศอกก็ศอกนะครับสามารถเปิดได้2ทางเลยนะครับและก็เป็นที่วาง wireless charger นะครับนะฮะสามารถเปิดขึ้นมาได้ด้วยครับมีใส่ของลึกเลยฮะมี USB ด้วยนะครับแล้วก็ซ็อกเก็ตข้างในด้วยครับ อันนี้สามารถเปิดได้2ด้านนะฮะบานพับ2ด้าน นี่สะดวกมาก ครับเกียร์หน้าครับ เปิดมามี CD ให้อีกนะครับช่องใส่ CD ด้านบน นะฮะ เปิดประตูซ้าย เปิดประตูขวาประตูสไลด์นะครับเปิดท้ายรถนะครับประตูท้ายซันรูฟ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดซันรูฟด้านหลังครับตัวนี้ก็เป็นไฟเก๋งครับนี่ไฟแผนที่นะฮะ นี่เป็นที่ใส่แว่นตาครับซันรูฟด้านนี้ก็มีนะฮะ เปิดซันรูฟตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้เปิด นะฮะได้แค่แง้มเฉยๆนะครับซันรูฟตรงนี้นะครับ ปิดได้นะครับ ที่บังแดดครับ มีไฟมีกระจกให้นะครับ สามารถ ดันมาด้านนี้ได้ แต่เลื่อนไม่ได้นะครับฟิกซ์ตรงนี้ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับมีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ไฮไลท์อีกอันหนึ่งครับคืออันนี้ครับ นี่คือไฮไลท์ครับ สังเกตนะฮะว่าเรามีห้องนะครับถ้าเป็นปิดเป็นกระจกฝ้าเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นข้างหลังถูกไหมฮะ แต่กระจกอันนี้ครับเจ๋งมากๆนะครับเป็นกระจกจริงๆนะฮะแต่สามารถปรับตรงนี้ครับ ปึ้ง ข้างหลังกลายเป็นกล้องดิจิตอลเฉยเลย กลายเป็นวิดีโอ นี่คือภาพจริงที่เราได้เห็นนะจากข้างหลังนะครับ เจ๋งมากๆ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ อันนี้ฮะ นี่ฮะ สุดยอดครับ
เอาละครับ และตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนเจ้า Lexus LM 300h นะครับ รถตู้ที่ถือว่าหรูหราที่สุดในปัจจุบันนะครับ ความนุ่มนวลนะฮะ เห็นได้ชัดมากๆนะครับ ดูวงเลี้ยวนะครับ ก็อยู่ระดับปานกลางครับ วงเลี้ยวนะฮะ อัตราเร่งกันนิดนึงครับ ไป นี่คืออัตราเร่งของ ระบบมอเตอร์ 2 ตัวนะครับ ถือว่า เร็วกว่าฮะ เร็วกว่า Toyota Alphard นะครับ ที่ได้เคยลองครับ ไป โอ้โห หน้านี่ชัดเลยนะฮะ ชัดนิดๆนะครับ นี่คือ 197 แรงม้าครับ โอ้โห จาก เครื่องยนต์ 2.5 ลิตร เบนซินนะฮะ เป็น Atkinson Cycle ครับ เครื่องระบบไฮบริดของ Toyota นั่นเองครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ฮะ Nickel Metal Hydride ครับ มอเตอร์ 2 ตำแหน่งนะครับ ทั้งหน้านะครับ และด้านหลังครับอัตราเร่ง0ถึง100นะครับ สามารถทำได้ 10.5 วินาทีเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเร็วนะฮะสำหรับรถตู้แบบนี้นะครับสำหรับระบบช่วงล่างครับ แน่นอนครับ Lexus นี่โดดเด่นอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องความนุ่มนวลฮะการซึมซับแรงกระแทกนะครับของถนนที่ไม่เรียบนะฮะที่ขรุขระนะครับ ทำได้ดีเลยครับ แต่อุปกรณ์ที่น่าสนใจอีกอย่างนะครับ ที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครั้งแรกนะครับนั่นก็คือเจ้ากระจกมองหลังฮะ ปกติเนี่ยถ้ามีจอพับลงมาเนี่ยก็คือจะมองหลังไม่เห็นแล้วนะถ้าเป็นกระจกธรรมดานะครับ แต่นี่เป็นกระจกที่เป็นกล้องครับให้ภาพที่เหมือนกับการมองกระจกแบบจริงๆฮะ อันนี้คือเจ๋งมากๆครับอันนี้นะฮะเรากำลังวิ่งบนถนนที่มีฝาท่อนะครับตลอดเลยนะฮะช่วงล่างนี่โอ้โหรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเลยครับพร้อมกับเบาะนะฮะเบาะจะเป็นรีเทนแบบพิเศษนะครับคล้ายๆ Memory Foam ฮะมันก็จะซึมซับแรงกระแทกนะครับให้กับตัวเราได้อย่างดีเลยครับเดี๋ยวลองอัตราเร่งกันอีกสักนิดนึงนะครับ ไป การกดคลิกดาวน์นะครับก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ แต่พอมาแล้วก็มาเลยนะครับ 0 ถึง 100 10.5 วินาทีครับ การเก็บเสียงภายในไม่ได้ถึงกับเงียบสนิทนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยการเงียบสนิทเกินไปก็ไม่ดีนักนะฮะเพราะอาจจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ผมคิดว่ารถรุ่นนี้นะครับไม่น่ามีปัญหาฮะเพราะว่าทาง Toyota เนี่ยจริงๆก็ได้ทดลองมาเป็นเวลายาวนานมากนะครับ ทั้ง Alphard ทั้ง Vellfire นะครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะมีรถที่ reliable และทำให้หรูหราที่สุดไม่ต้องห่วงเลยครับ เรื่องยอดขายนี่ เพราะทุกคนต้องการสิ่งที่หรูหราที่สุด ใครที่สนใจก็รีบมาทดลองขับรถคันจริงนะหรือทดลองนั่งก็ได้นะครับ ได้ที่โชว์รูม Lexus ทั่วประเทศนะครับ
สำหรับราคาค่าตัวของเจ้า Lexus LM 300h ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ทั้ง 7 ที่นั่งและ 4 ที่นั่งนะครับ มีความต่างกันเล็กน้อยครับ นั่นคือ 7 ที่นั่งนี้ราคา 5,500,000 บาท ส่วน 4 ที่นั่งราคา 6,500,000 บาทครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ Lexus กรุงเทพนะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับรถยนต์ให้เราได้รีวิวและทดสอบกันครั้งนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมป๋อแมน Luxman Thailand พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ